Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're discreet now. Get ready.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองอีกแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใคร แล้วก็อยู่กับพี่ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อเกมครับผม
เกมครับผมอ่า พี่ขี่อะไรครับ
อ่า วาย แซด เอฟ อาร์ สาม ครับ
ไม่เล่นมุกหน่อยเหรอครับ
ครับเล่นไม่เป็นแล้วครับ
โอเคครับ แล้ว อาร์ สาม ปีไหนครับ
อ่าตอนนี้ปีสองพันสิบเจ็ดครับ เป็นมือสอง
โอเคครับ ได้มายังไงครับ
อ่าซื้อครับ
ไม่ไปขอ
เอาตังเอาตังไปแล้วก็รถมาครับ
โอเคครับ ของแต่งมีอะไรบ้างครับพี่
อ่า
เริ่มจากชิ้นแรกเลยครับ
ถ้าติดรถเอาติดรถก่อนนะ
ติดรถก่อนก็ได้ครับ
ติดรถมาก็จะเป็นพวกปั๊มครับของ อาร์ซี
ปั๊มของ
บี
อาร์ ซี วี นะครับ
ใช่ครับของ Racing Boy แต่ตัวนี้มันจะมีตัวคลัตช์มาด้วย แต่ว่าคลัตช์เดิมมันมันพัง ผมก็เลยต้องเปลี่ยนตัวใหม่มาแต่เป็นงานก๊อปไปแหละ
อืม โอเคครับ
ใช่ครับ
อันนี้ชิ้นนี้ได้มาในราคารถเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อันนี้แถมรถมาเลย แล้วก็จะมีมีท่อที่ได้จากรถมา
อันนี้จะเป็นท่ออาคา สิบสี่ นิ้วนะครับผม
ใช่ครับ แล้วก็คอนี่จะเป็นคอคอบอม
นี่ให้เพื่อนๆดูคอกันนะครับ
ใช่ครับเป็นคอบอม
แล้วก็มีอะไรอีกบ้างครับ
ถ้าเป็นของเดิมน่าจะหมดแล้วครับ ไม่ไม่มีแล้ว
ท้ายครับท้ายท้าย
อ๋อแล้วก็ของเดิมมีอุดกระจก
อุดกระจกของเอออุดกระจกของปิรันย่า
ใช่ใช่อุดกระจก
นี่นะครับ
แล้วก็มันจะมีชิวมาด้วยแต่ว่าผมเปลี่ยนแล้ว ชิวตัวเดิมมันเป็นของซีโร่มันไม่สวย
อืม อันนี้สไตล์โหนกนูน
นี่หนกดูนเหมือนเด็กสิบแปด
<laughs> นี่ฮะ สไตล์โหนกนูนเลยฮะ
ใช่ใช่เป็นเด็กสิบแปดเลย แล้วก็พอได้รถมา ประมาณเดือนหนึ่งผมก็จับเปลี่ยนพวกของเบาๆก่อน
อะไรครับ
พวกครอบโชค
ลมยาง
<laughs>
<laughs> อันนี้จะเป็นครอบโช้คแต่งนะครับ
ใช่ใช่ครอบโชคแต่งอันนี้ ใช้งานไม่ได้จริงนะหล่อๆอ่า
อื ม
แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น ชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัวนี้
อันนี้คืออะไรครับ
อ่า เป็นตัวต่อพักเท้าครับ
อันนี้จะเป็นตัวต่อพักเท้า
แต่ว่า feel feel ไม่ได้ต่างจากเดิมนะ
ก็ยังเป็นฟิวไทยอยู่เหมือนเดิม
มัน จะครับ <laughs> มันเหมือนเดิมนะ
<laughs> ไม่ใช่ฟิวอเมริกา
feel feel มันไม่ได้ต่างแค่ขามันขยับมาหลังนิดนึง
อ๋อ มันก็เพิ่มความสปอร์ต
ใช่ ใช่ เกียร์โยงมันก็ไม่ได้ต่างถ้าใส่อะมันก็ประมาณนี้
อืม
แล้วก็
ก็สวยขึ้นนะ
ใช่ครับ แล้วก็นี่เอาแฮนด์จับใต้แผงคอ
เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าจับยังไง
จับอย่างนี้
ต้องถ่ายมุมเสย นี่นะ สวิตช์เปิดก็จะอยู่ตรงนี้
ใช่ต้องต้องกลับ
ด้านล่าง ต้องกลับหมดเลย
ใช่ต้องอันนี้ขึ้นมาไว้บนไม่งั้นมันจะขูดไฟลิง
นี่
ใช่
อันนี้โหลดกี่นิ้วอะครับ
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วเนี่ยครับ
อืม
ประมาณนิ้วครึ่งแหละเพราะว่ามันยังยังไม่ได้ต่ำ
รถมารถมาครับพี่รถมา
เดี๋ยวคิดซะก่อนฮะ
<laughs> นี่ฮะ ที่รีวิวเราแบบวิวสุดยอดมากครับ
ป่าป่าป่าครับ
โห เอ่อ
แล้วก็ตัวต่อไปที่แต่งก็จะเป็นครอบถังทรงอาวันตัวนี้
นี่นะครับ ให้ดูจากมุมสูงเลย
ใช่ครับ
นี่ทรงมันจะสปอร์ตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ใหญ่ครับมันอวบของของเดิมมันประมาณนี้เอง
มันอวบๆเลยฮะ ก็แสดงว่าชอบแบบอวบๆสิครับ
อ่าใช่ใช่ครับ เกมครับผม นี่ชอบอวบๆอยู่แล้ว
<laughs> อืม
มันได้น้ำได้เนื้อดีครับ
โอเค
มันจะใหญ่ขึ้นเยอะเลยตัวนี้
อืม
ราคาบอกไม่ได้เดี๋ยวเกม
โอเคครับ
<laughs>
พี่สนใจรีวิวกับผมไหมครับ
แล้วก็พอได้ตัวนี้มาอ่ารถอ่ะรถอ่ะที่จริงมันจะเป็นสีน้ำเงินเทานะครับท้ายท้ายจะเป็นสีเทาหมดเลย
เอาล่ะ อ่า แล้วก็เปลี่ยนเป็นของสีน้ำเงิน
ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นสีเทาอกอกเดิมจะเป็นอกเดิมสีเทานี้สีเทา
อ่าครับ
ผมก็มาเปลี่ยนพวกพวกอกอันนี้เป็นอกสนามนะเดี๋ยวถ้าดูข้างนู้นมันจะชัดกว่ามันจะใหญ่กว่า
ข้างไหนข้างนี้เหรอ
อกสนาม
นี่ฮะ ภาพแบบเต็มเต็ม
จากสีเทาเป็นอกเดิมอันนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วก็
อืม
ท้ายก็มาเปลี่ยนใหม่หมดใส่ครอบ
อันนี้ก็จะเป็นครอบท้ายนะครับ ครอบหรือปิดอะถอดของเก่าเลยใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่ใช่มันไม่ได้ครอบมันปิดเลยครับถอดถอดเบาะเดิมเลย
ถอด ถอดเก่าใส่ใหม่ครับ
ใช่ใช่ที่เปลี่ยนเพราะว่าอ่าเดี๋ยวเกมฮะทุกไปไม่ได้ใครซ้อนไม่ได้ครับวันนี้แล้วก็จะเป็นตุ่มไฟในนี้ได้มาจาก
<laughs>
Shopee
อันนี้ Shopee นะครับ
ใช่แล้วก็พวกไฟเลี้ยวหยดน้ำ
นี่ ทรงเดียวของผมเลย
ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่จานแต่งนะนี่มันเป็นสติกเกอร์ สาม เอ็ม
สติ๊กเกอร์ สาม เอ็ม ติดหมุดจานนะฮะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ชิลเป็นชิล
ชิวเมจิคอล <laughs> เอาไม่ใช่เมจิคอลเหรอ
เป็นชิลโน <laughs> แล้วก็นี้จะเป็นวิงวิงเล็ตใต้ไฟ
อ่า วิงเลตใต้ไฟ
ใส่แล้วมันมันเหมือนมีหนวดอะมันหล่อขึ้นเพราะว่าของเดิมมันใช่มันจะเรียวไปแล้วตรงนี้มันจะโล่งไป
อืมมันจะดูเต็ม นี่ฮะ มันจะดูแบบเต็มขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย
ใช่ครับยังยังไม่ยังไม่ได้ใส่ถาดหม้อน้ำนะเพราะว่าขี้เกียจใส่อะเพราะว่ามันไม่ไม่ถามว่าจำเป็นไหมมันจำเป็นครับแต่ว่าไม่ไม่ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวค่อยใส่
อ่าครับ
แล้วก็น่าจะเกือบหมดแล้วแหละแล้วก็ที่เป็น
อันนี้ ป้ายทะเบียนพับได้
ใช่
อันนี้ทุกคันต้องมีครับ
ต้องมีต้องมีแต่ถามว่าลงหลุมแรงๆผมว่ามีมีสะดุ้งอ่ะ
แข็งแรงอยู่นะครับ
ใช่ใช่แต่ถ้าพับมันดี
อันนี้แบบแปะกาว สาม เอ็ม หรือว่าอะไรครับ
เป็นใช่ครับข้างข้างหลังนี้มันเป็นตัวรองใต้แล้วก็กาวสามเอ็ม
อ๋อ ไม่เหมือนของผมนะเนี่ยเจาะเลย
จอไม่สวยครับมันแก้ยากถ้าเนี้ยสวยกว่ากาวสาม
อ๋อผมลืมบอกร้านครับ
อ๋อเหรอ แล้วก็มี Spoon ยกหลัง
อันนี้สปูนยกหลัง
ใช่ ประมาณนี้
ประมาณนี้คร่าวๆ
ส่วนมากเน้นขี่เดิมๆมากกว่าขี่หล่อๆ
อืม
นี่ยังเหลือ
เน้นขี่แอคซะมากกว่า
ยังเหลือครอบสวิงอาร์มยังไม่ได้
<laughs> ใส่คาร์บอนเลย
ใช่ใช่ครับ เหลือครอบ
แล้วก็ทอด เอ้ย ถอด พักเท้า หลังออกไม่ต้องให้ใครซ้อน
ใช่ ซื้อตัวยึดท่อมาใหม่อันหนึ่งเพราะว่าคันนี้ซ้อนไม่ได้
อืม อันนี้จะเป็นเบาะแต่งซ้อนไม่ได้
ใช่ใช่ซ้อนไม่ได้ เพราะว่า
ซ้อนได้แต่แตกนะครับ
แตกแตกซ้อนไม่ได้ครับคันนี้เดี๋ยวเกม เกมครับผม มีประวัติอยู่
<laughs>
<laughs> น่าจะประมาณนี้ครับ
โอเคครับ และอาจท่านผู้ชมอาจจะสงสัยกันว่าเสียงอะไรแบบงึ้นงึ้นเราจะซูมให้ท่านผู้ชมดู นี่คือความเรียวของคลิปเรานะฮะ
ไม่ได้เตรียมนะ
ก็
ไม่ได้เตรียม
ไม่ได้เตรียมครับแบบ เต็มเต็มฮะเต็มหัวเลย
เสียงท่อฟังไหมครับ เสียงท่อ
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่านะฮะ
อันนี้เสียงท่อ อันนี้เดินเดินเบาก่อน
ครับ อันนี้เดินเบาครับ
เดินเบาก่อน แล้วก็เดี๋ยวประมาณสามพันรอบก่อน
โอเคครับ จะอยู่ในช่วง สามพัน รอบนะครับ
นี่สามพันรอบ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปสักเจ็ดพันรอบ
เอาในช่วง เจ็ดพัน รอบนะฮะ
เดี๋ยวรอบรอบตัดรอบตัด
รอบตัดครับรอบตัด
บอกเลยขี้หูสั่นอันนี้
<laughs>
ขนาดคอบอมนะครับ ถ้าไม่ใช่คอบอมขี้หูสั่นเคยใส่
อืม
เอส ซี แล้วไม่ได้ลั่นเกิน
เอส ซี น่าจะแบบ โอ้โห ขี้หูแบบน่าจะไปสวรรค์เลย
ใช่ใช่ประมาณนี้ครับคันนี้แต่งน้อยๆ แต่ว่ามันได้ใหญ่ด้วยแล้วก็ได้หล่อด้วย
ใช่ มันจะดูเต็มมากครับ แบบคุมโทนเลยสีน้ำเงินส่วนตัดมาคันนี้สีแดง
ใช่ใช่
เออ สวยเลย ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับ r3 ปีไหนนะครับ
อ่าสองพันสิบเจ็ดครับ
โอเคครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมกันในวันนี้นะครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ บ๊ายบายจ้า
ครับ
สวัสดีรถสิบล้อ